โรงพยาบาลสนามลาก่อนโควิดพิจิตรชัวร์
นายแพทย์วิสิต อภิสิทธิ์วิทยา และดอกเตอร์ธานีโชติคาม ซึ่งทั้งสองท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายสุบิน ศรีบุษกร รองนายกอบจ.พิจิตร และสจ.อนุสรณ์ คำจริง พร้อมด้วยทีมงานได้ร่วมกันลงพื้นที่ไปยังศูนย์ปกป้องคนพิจิตร หรือโรงพยาบาลสนาม อุทยานบัว บึงสีไฟ เพื่อเคลียร์พื้นที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้สืบเนื่องจากโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ดำเนินการจัดตั้งโดยพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกอบจ.
ที่นี่นะครับเดิมทีเดียวมีผู้ป่วยนอนอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
พิจิตรรวมถึงสสจ.
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
พิจิตร และจังหวัดพิจิตร เป็นโรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เตียง มีทั้งอาคารและเป็นเต็นท์สนามติดแอร์ เปิดให้บริการที่พักรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เปิดให้บริการที่พักสำหรับรักษาผู้ป่วยโควิด
นี่คือเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้อยู่นะครับ
สิบเก้า กลุ่มสีเขียวครั้งแรกเมื่อวันที่
เดี๋ยวก็จะมีการเก็บ
ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันนี้ระยะเวลาในการใช้ประโยชน์ของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ สี่ เดือน สิบ วัน และวันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดพิจิตรนั้นลดลง ทำให้ไม่มีผู้ที่มาขอใช้บริการในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ดังนั้นทุกฝ่ายจึงเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะปิดศูนย์ปกป้องคนพิจิตร
นี่คือเต็นท์โรงพยาบาลสนามของอบจ.พิจิตรนะครับ
หรือโรงพยาบาลสนามอุทยานบัวบึงสีไฟ
ยี่สิบเจ็ดเมษายนสี่เดือนกับสิบวัน
โดยจะใช้เป็นสถานที่สแตนบายหากเกิดวิกฤตกลับมาอีกครั้ง โดยนายแพทย์วิสิต
สี่เดือนสิบวันนะครับ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรกล่าวว่า โรงพยาบาลสนามแห่งนี้เปิดให้บริการวันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เตียงดูแลผู้ป่วยทั้งสิ้น
นี่คือเต็นท์
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย แต่ละรายเฉลี่ยนอนพักรักษาตัว สิบ วัน แต่มีผู้ป่วยที่นอนพักรักษาตัวยาวนานที่สุดคือ สี่สิบเก้า วัน คิดเป็นผู้ป่วยนอนรักษาตัวรวม ห้าพัน วัน นอนในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ส่วนผู้ป่วย เก้า ราย ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย คือเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลตรวจเป็นลบจึงได้กลับบ้านได้ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่มีผู้ขอใช้บริการอีกเลย ดังนั้น สบคพิจิตรจึงตัดสินใจปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ และให้เก็บกวาดทำความสะอาดสแตนบาย พร้อมใช้งานได้ทันที เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตฉุกเฉินขึ้นอีกครั้ง